สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนตุลาคม จัดเต็มเหล็กข้ออ้อยขนาด สิบสอง มิลลิเมตร มอก ปกติราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท พิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท จัดเต็มเชิงชาย ที พี ไอ หกคูณสี่ นิ้ว ลบขอบธรรมชาติ ปกติราคา หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท พิเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท จัดเต็มเหล็กซีกันวาไนท์ สี่ นิ้ว คูณ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ปกติราคา สามร้อยเจ็ด บาท พิเศษ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท จัดเต็มเหล็กปอกคาน ปอกเสาทุกขนาด ปกติราคา สามสิบเอ็ด บาท พิเศษ ยี่สิบห้า บาท จัดเต็มตะปู สามคูณสิบ ปกติราคา สามร้อยแปดสิบห้า บาท พิเศษ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท จัดเต็มฝ้าระบายอากาศดูร่า ลายไม้เส้น หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ปกติราคา สี่สิบห้า บาท พิเศษราคา สี่สิบสอง บาท จัดหนักเหล็ก ซี สี่ ครึ่งนิ้วคูณ สอง มิลลิเมตร มอก ปกติราคา สี่ร้อยสิบ บาท พิเศษ สามร้อยเก้าสิบแปด บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ โปรโมชั่นบ้านแข็งแรงสินค้ามาตรฐาน เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ สอง ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ทุกรุ่นจำนวน หนึ่ง ตัน แถมฟรีคาราบาว หนึ่ง ขวด ถ้าหมดแจก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อสินค้าครบทุก ห้าพัน บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล โทรศัพท์มือถือ จักรยาน หม้อหุงข้าว เตาไมโครเวฟ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางบริษัท My Cable ที วี เรียนสมาชิกทุกท่าน ด้วยทางสถานีมีความจำเป็นต้องปรับผังช่องรายการต่างๆ เพื่อให้รายการเหมือนกันทั้งประเทศ และได้เพิ่มช่องรายการที่มีคุณภาพให้ท่านได้รับชมอีกหลายช่องรายการ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป โดยช่อง สาม ย้ายไปช่องรายการที่ สิบเอ็ด ช่อง ห้า ย้ายไปช่องรายการที่ สิบสาม ช่อง เจ็ด ย้ายไปช่องรายการที่ สิบสี่ ช่อง เก้า ย้ายไปช่องรายการที่ สิบหก ช่อง สิบเอ็ด ย้ายไปช่องรายการที่ เจ็ดสิบเจ็ด ช่องไทย พี บี เอส ย้ายไปช่องรายการที่ เจ็ดสิบเก้า รายการการ์ตูนย้ายไปช่องรายการ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบหก และข่าว My New ย้ายไปช่องรายการที่ สี่ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการรับชม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับช่องรายการที่เปลี่ยนไป โปรดติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ หก และ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ค่ะ
คณะกรรมการทั้งสองโรงเจ นำเหล่าเจอิ้วเข้าร่วมพิธีลอยกระทงและปล่อยสัตว์น้ำในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจ ตำรวจร่วมกับทหารใช้เวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง รวบผู้ต้องหาลักจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะเราเริ่มข่าวแรกกันที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะ ได้ติดตามความคืบหน้าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้ศูนย์พัฒนาไม้ผลตามแนวพระราชดำริ ล่าสุดนะคะกำลังปลูก สองพัน ข้าวพื้นเมืองที่กำลังหาได้ยากในปัจจุบันค่ะ วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาไม้ผลตามแนวทางพระราชดำริตำบลวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ภายในศูนย์พัฒนาไม้ผลตามแนวทางพระราชดำริ โดยมีนายสุรเดชปัดฉิมกุล ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต หก จังหวัดจันทบุรี ในฐานะผู้จัดการศูนย์พัฒนาไม้ผลตามแนวทางพระราชดำริ ทำหน้าที่รายงานสถานการณ์การดำเนินงานในปัจจุบันที่มีความคืบหน้าไปมากแล้วโดยเฉพาะในส่วนของการใช้พื้นที่จำนวน ห้าสิบเก้า ไร่ มาดำเนินการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ ในการปลูกพืช อาทิเช่น การจัดทำพื้นที่ปลูกไม้เลื้อย การทำแปลงนาข้าว พันธุ์จันโอชา ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรี และพันธุ์ข้าวหอมแม่พญาทองคำ ซึ่งมีคุณลักษณะเป็นข้าวไร่ เป็นข้าวเจ้าแข็ง เดิมชาวบ้านเรียกว่าข้าวยา มีการปลูกมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ที่สำคัญมีสรรพคุณทางยา สามารถใช้เป็นยาระบายได้ ซึ่งในปัจจุบันข้าวทั้งสองสายพันธุ์ดังกล่าว กำลังหาได้ยากในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้ยังมีการเตรียมปลูกดอกทานตะวัน และดอกดาวเรืองอีกจำนวนหลายพันต้นค่ะ เพื่อเตรียมเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาศึกษาหาความรู้ภายในศูนย์พัฒนาไม้ผลแห่งนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี มอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติราชการค่ะ เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนทำงานให้เป็นไปตามเป้าหมายของประเทศ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนท่าใหม่ภูลสวัสดิ์รานุกูล อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เดินทางตรวจเยี่ยมรับฟังปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ พร้อมทั้งมอบนโยบายการพัฒนาจังหวัด ให้แก่ส่วนราชการระดับอำเภอในพื้นที่อำเภอท่าใหม่ เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินงานตามนโยบายและแนวทางการดำเนินการที่สำคัญของรัฐบาลรวมทั้งนโยบายที่สั่งการลงมาในระดับพื้นที่ให้ปฏิบัติงานราชการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่า การจะแก้ไขปัญหาในทุกๆด้านให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้นั้น ต้องเน้นการบูรณาการจากทุกภาคส่วน เน้นการทำงานตามยุทธศาสตร์ชาติ และเป้าหมายของประเทศ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยมั่นคง คือไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง รับฟังความคิดเห็นกันและกัน อยู่ร่วมกันโดยไม่เกิดความรุนแรง มั่งคั่ง คือการทำให้เศรษฐกิจเชื่อมโยงระหว่างกัน การค้าขายในจังหวัดจันทบุรีและประเทศเพื่อนบ้าน ต้องมีมากกว่า ส่งออกไปต่างประเทศ และยั่งยืน ต้องเป็นไปตามแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือมีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อย สร้างภูมิคุ้มกันตนเอง ผลิตไว้ใช้ให้เพียงพอ หากเหลือก็แบ่งปัน มากกว่านั้นก็ขาย ซึ่งหากทุกภาคส่วนใช้หลักการนี้ ก็จะพัฒนาจังหวัดจันทบุรีให้เป็นไปตามเป้าหมายของประเทศ ก็จะสามารถเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมงค่ะ รวบผู้ต้องหา สอง รายนะคะ ลักทรัพย์จักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ ค่ะ คาด่านตรวจค่ะ ขณะขับขี่ไปส่งให้นายหน้าที่จังหวัดสระแก้วค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สภ.เมืองจันทบุรี พันตำรวจโทบัณฑิตเตชะวงศ์ สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองจันทบุรี พันตำรวจโทราเชนสุริโย รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสภ.โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกันควบคุมตัว สอง ผู้ต้องหาประกอบด้วย นายกำพลศรีสวัสดิ์อายุ สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว และนายเอนามสมมุติ อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยของกลางรถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีเหลือง หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่งองู หนึ่งหกศูนย์หก จันทบุรี และรถจักรยานยนต์ Honda Dream สีขาว หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ขอไข่ ห้าศูนย์ศูนย์แปด สระแก้ว ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรี ดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ สืบเนื่องจากเมื่อเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายธนานพปัญโย อายุ ยี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับหกสิบหก ชุมชนย่อยที่ สิบ ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี ได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองจันทบุรี หลังจากที่มีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีเหลือง หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่งองู หนึ่งหกศูนย์หก จันทบุรี ที่จอดอยู่ด้านหน้าหอพัก ถนนท่าแฉลบ หน้าห้างบิ๊กซีจันทบุรี ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกับทำการแจ้งวิทยุสกัดจับ จนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกา จึงได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม ซึ่งประกอบด้วยทหารตำรวจ ประจำด่านตรวจร่วมเขาเกลือ หมู่ที่ หก ตำบลทับไซ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ว่าพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย มุ่งหน้าจากจันทบุรีไปสระแก้ว โดยมีนายกำพลศรีสวัสดิ์ อายุ สิบแปด ปี ขี่รถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ และนายเอนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี ขี่รถจักรยานยนต์ Honda Dream สีขาว เจ้าหน้าที่จึงได้เรียกตรวจสอบหลักฐานครอบครอง จนพบว่ารถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีเหลือง ได้รับแจ้งความรถหายจากสภ.เมืองจันทบุรี เมื่อไม่ถึง สอง ชั่วโมงที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ทำการสอบสวนนายกำพล จนให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกับนายเอนามสมมุติทำการลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ มาจากหน้าห้างบิ๊กซีในตัวเมืองจันทบุรีจริง โดยใช้รถจักรยานยนต์ Honda Dream สีขาว ขับขี่ตระเวนหารถ โดยเน้นเฉพาะยี่ห้อ Honda รุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตามออเดอร์ ซึ่งหลังจากได้รถแล้วได้ทำการขับขี่ไปส่งมอบให้กับนายอภิเชษฐ์ประจำตน อายุ สามสิบสอง ปี อยู่ที่ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว โดยได้รับค่าจ้างคันละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจากการสอบสวนยังพบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน เคยก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ รถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ ในตัวเมืองจันทบุรีมาแล้ว โดยไม่สนใจว่าจะเป็นสถานที่ราชการ หรือในสถานที่สาธารณะก็ตาม เบื้องต้น เจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมตัว ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรี ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านนายธนานพปัญโยเจ้าของรถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ ซึ่งมาดูหน้าคนร้ายได้กล่าวว่าขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่สามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตนก็ไม่นึกว่าจะได้รถจักรยานยนต์คืน เพราะที่ผ่านมาเคยมีข่าวว่ารถจักรยานยนต์รุ่นนี้ได้ถูกขโมยเพื่อส่งขายต่อประเทศเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้รถคืนแล้ว
ก็ดีใจครับ ดีใจเพราะว่ามันน้อยคนมากที่ได้คืน เพราะว่าใช้เวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมง จากที่ลงเฟซไว้ลงเพจจันไว้ไม่ถึงชั่วโมงจริงครับ แล้วก็มาแจ้งความใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จับได้แล้วครับผม
ค่ะอยากจะฝากอะไรไหมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเพื่อนๆที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เอา ฝากขอบคุณตำรวจทุกนายครับผมที่มีส่วนร่วมในการจับกุมครั้งนี้ครับผม แล้วก็ฝากเตือนพวกที่มีรถ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ มันเป็นรุ่นที่หายบ่อยมากครับผม ต้องล็อกดีๆครับ แล้วก็ติดสัญญาณการขโมยช่วยได้เยอะครับ แต่ถ้าไม่ติดก็ช่วยไม่ได้ครับ หาย
แล้วต่อไปเราจะมีมาตรการหรือว่าในการดูแลรถหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
มีครับผม ก็ว่าจะติดสัญญาณขโมยแล้วก็ล็อกล้อแล้วก็เก็บเข้าหอดีๆครับ ไม่จอดไว้ข้างนอกหรือว่าไปข้างนอกก็ต้องระวังครับ
อยากจะฝากอะไรไหมถึงกลุ่มคนที่มาหากินในวิธีการแบบนี้
โอ้ยทำอย่างอื่นดีกว่าครับ เพราะว่าจุดจบก็เหมือนกันครับ ไม่ต่างอะไรกับพวกนี้ครับผม งานสุจริตมีเยอะครับ
ในช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวช่วงที่สองกันต่อค่ะ สักครู่ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
กลับมาติดตามข่าวช่วงที่สองกันต่อนะคะ ทางด้านคณะกรรมการของทั้งสองโรงเจค่ะนำเหล่าเจอิวและชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมพิธีลอยกระทงและปล่อยสัตว์น้ำลงแม่น้ำจันทบุรีในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจค่ะ ค่ำวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาที่บริเวณวัดจันทนารามคณะกรรมการของทั้งสองโรงเจได้แก่โรงเจเหม่งหยีเจตัวร่วมกับโรงเจบ้วนเฮงเจตัวนำคณะเจอิวและประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดจันทบุรีร่วมเดินขบวนเกี้ยวองค์กิ่วฮวงฮุกโจและกระทงมหาบูชามุ่งหน้าสู่ท่าน้ำวัดจันทนารามเพื่อทำพิธีลอยกระทงและปล่อยสัตว์น้ำลงแม่น้ำในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทั้งสองโรงเจได้ร่วมการประกอบพิธีลอยกระทงเจเป็นประจำทุกปีซึ่งการประกอบพิธีในปีนี้ทางโรงเจบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามโดยนายสมชายวัฒนาสิริวัฒน์ประธานโรงเจบ้วนเฮงเจตัวและโรงเจเม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนำโดยนายชัยพรกิจตระกูลรัตน์ประธานโรงเจเม่งหงีเจตัวได้นำเหล่าคณะกรรมการอัญเชิญเกี้ยว องค์ฮุกโจและกระทงไปยังท่าน้ำวัดจันทนารามพร้อมกับเหล่าเจอิ้วและชาวไทยเชื้อสายจีนที่แต่งกายชุดขาวจำนวนมากร่วมขบวนแห่กระทง การประกอบพิธีในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในช่วงของการถือศีลกินเจที่ชาวไทยเชื้อสายจีนได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยพิธีลอยกระทงและปล่อยสัตว์ถือเป็นการสักการะบูชาต่อพระแม่คงคาโดยเฉพาะแม่น้ำจันทบุรีที่หล่อเลี้ยงชาวเมืองจันทร์ทั้งจังหวัด ทั้งนี้พิธีลอยกระทงจัดขึ้นเพื่อเป็นการอุทิศผลกุศลทานให้แก่ดวงวิญญาณในทางน้ำในสมัยโบราณชาวจีนเชื่อกันว่าสายน้ำจะเป็นทางเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณได้ดังนั้นก่อนการลอยกระทงจะมีพิธีโยคะเพื่อโปรดวิญญาณโดยจะมีการอธิษฐานจิตบอกกล่าวแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ให้มารับส่วนกุศลในพิธีพร้อมกันนี้ในพิธียังมีการเชิญวิญญาณไร้ญาติให้ไปรับส่วนบุญส่วนกุศลในพิธีไทยทานทิ้งกระจาดในวันที่ สิบ ตุลาคมค่ะ นักกีฬาในสังกัดเทศบาลเมืองจันทบุรีค่ะได้พร้อมกันเข้าแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกครั้งที่ สามสิบสาม ค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา นางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี เป็นประธานในการมอบโอวาทแก่นักเรียนก่อนเข้ารับการแข่งขัน กีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมด้วยนายวิเชษฐ์เปียดโมลี นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี เจ้าหน้าที่สำนักการศึกษา คณะครูและนักเรียน เข้าร่วมรับฟังโอวาท โดยมีนายชนินตั้งชูทวีทรัพย์ รองปลัดเทศบาลกล่าวรายงาน ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองจันทบุรี ด้วยงานกีฬาและนันทนาการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองจันทบุรีจัดโครงการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน หก ประเภทค่ะ โดยทั้งนี้นางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่เยาวชน ให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผู้เล่นกีฬาควรมี และนำไปใช้ในการดำรงชีวิตในอนาคต และให้รักษาสุขภาพ ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ พร้อมตั้งมั่นในการแข่งขันอย่างเต็มความสามารถมีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีความสามัคคี เพื่อนำชื่อเสียงมาสู่ตนเองและโรงเรียน และชาวจังหวัดจันทบุรีต่อไป ปิดท้ายกันวันนี้ด้วยข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง มีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนน้อยค่ะในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจาย และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ และมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ จะดำเนินการจัดประชุมผู้ใช้ไฟภาคธุรกิจอุตสาหกรรมขึ้นค่ะ เพื่อให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าในภาคธุรกิจอุตสาหกรรม การอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทนค่ะในการนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีนะคะ ได้กำหนดให้มีพิธีเปิดการประชุมผู้ใช้ไฟภาคธุรกิจอุตสาหกรรมขึ้นค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ ในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ณ ห้องประชุมมณีทิพย์โรงแรมนิวเทเวลลอต ตำบลท่าช้าง จังหวัดจันทบุรีค่ะ สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจเข้าร่วมรับฟังนะคะ หรือว่าให้ข้อเสนอแนะค่ะ สามารถเข้าไปร่วมรับฟังได้ในวันและเวลาดังกล่าวค่ะ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สาม สอง ห้า เก้า เก้า ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันมาสิรีกล่อมแก้วและทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาติดตามกันได้ใหม่ทางช่อง My Cable เก้าสิบ ช่องชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่องค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ
ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางบริษัท My Cable ที วี เรียนสมาชิกทุกท่าน ด้วยทางสถานีมีความจำเป็นต้องปรับผังช่องรายการต่างๆ เพื่อให้รายการเหมือนกันทั้งประเทศ และได้เพิ่มช่องรายการที่มีคุณภาพให้ท่านได้รับชมอีกหลายช่องรายการ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป โดยช่อง สาม ย้ายไปช่องรายการที่ สิบเอ็ด ช่อง ห้า ย้ายไปช่องรายการที่ สิบสาม ช่อง เจ็ด ย้ายไปช่องรายการที่ สิบสี่ ช่อง เก้า ย้ายไปช่องรายการที่ สิบหก ช่อง สิบเอ็ด ย้ายไปช่องรายการที่ เจ็ดสิบเจ็ด ช่องไทย พี บี เอส ย้ายไปช่องรายการที่ เจ็ดสิบเก้า รายการการ์ตูนย้ายไปช่องรายการ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบหก และข่าว My New ย้ายไปช่องรายการที่ สี่ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการรับชม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับช่องรายการที่เปลี่ยนไป โปรดติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ หก และ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนตุลาคม จัดเต็มเหล็กข้ออ้อยขนาด สิบสอง มิลลิเมตร มอก ปกติราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท พิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท จัดเต็มเชิงชาย ที พี ไอ หกคูณสี่ นิ้ว ลบขอบธรรมชาติ ปกติราคา หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท พิเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท จัดเต็มเหล็ก ซี กันวาไนท์ สี่ นิ้ว คูณ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ปกติราคา สามร้อยเจ็ด บาท พิเศษ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท จัดเต็มเหล็กปอกคาน ปอกเสาทุกขนาด ปกติราคา สามสิบเอ็ด บาท พิเศษ ยี่สิบห้า บาท จัดเต็มตะปู สามคูณสิบ ปกติราคา สามร้อยแปดสิบห้า บาท พิเศษ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท จัดเต็มฝ้าระบายอากาศดูร่า ลายไม้เส้น หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ปกติราคา สี่สิบห้า บาท พิเศษราคา สี่สิบสอง บาท จัดหนักเหล็ก ซี สี่ ครึ่งนิ้วคูณ สอง มิลลิเมตร มอก ปกติราคา สี่ร้อยสิบ บาท พิเศษ สามร้อยเก้าสิบแปด บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ โปรโมชั่นบ้านแข็งแรงสินค้ามาตรฐาน เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ สอง ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ทุกรุ่นจำนวน หนึ่ง ตัน แถมฟรีคาราบาว หนึ่ง ขวด ถ้าหมดแจก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อสินค้าครบทุก ห้าพัน บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล โทรศัพท์มือถือ จักรยาน หม้อหุงข้าว เตาไมโครเวฟ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ